สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับ FC ครับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ มีมูลค่าสูงถึง2ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นฟังข้อมูลดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่เป็นนักสะสมมือใหม่ นะครับที่ยังไม่มีความรู้เลยฟังอาจารย์ Siam Channel บรรยายให้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้มีมูลค่าสูงถึง2ล้านบาทครับนี่คือเรื่องจริงนะครับเป็นนะครับข้อมูลของตลาดนักสะสม 100% นะครับ เรามาดูในส่วนของเหรียญที่เราจะนำเรียนเสนอในคลิปนี้ว่ามีอะไรกันบ้างครับ แน่นอนครับในส่วนของเหรียญนะครับเหรียญแรกที่ผมนำมานะครับคือเหรียญ10บาทกาญจนาภิเษกครับ ในเรื่องของเหรียญ10บาทกาญจนาภิเษกนี้นะครับหลายคนนี่นะครับก็อาจจะไม่ทราบข้อมูลว่าเหรียญแบบไหนที่เขาเล่นหากันในตลาดนักสะสมครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับในเรื่องของเหรียญ10บาทกาญจนาภิเษกนี้นะครับมีด้วยกันอยู่2บล็อกด้วยกันคือบล็อกไทยและก็บล็อกที่อยู่ต่างประเทศก็คืออิตาลีนั่นเองครับทุกๆคนครับทุกๆบล็อกนะครับที่สามารถขายได้สำหรับเหรียญที่ผ่านงานใช้นะครับที่สามารถขายได้จริงและก็มีราคาสูงนั้นให้เพื่อนๆลองสังเกตเหรียญที่อยู่ในมือของท่านครับจุดเดียวเปลี่ยนราคาครับนะครับสังเกตเลยนะครับนี่ฮะในเรื่องของเหรียญนะครับที่สามารถขายได้คือเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับถ้าหมุนกลับมาแล้วปรากฏว่าด้านหลังนี้นะครับกลับลงแบบนี้มีราคาทันทีครับนี่นะครับแบบนี้นะครับในเรื่องของเหรียญที่มีราคาและก็สามารถขายได้จริงครับคือด้านหลังเนี่ยที่เป็นตราสัญลักษณ์นี่นะฮะฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีได้กลับลงมาแบบนี้ถึงมีราคารับซื้อนั่นเองครับต่อที่เหรียญที่2ครับเหรียญที่2เนี่ยมีอยู่2ข้อมูลนะครับที่ผมจะให้นะครับบางเหรียญเนี่ยมูลค่าสูงถึง1ล้านบาทนะครับแต่นะครับเหรียญนี้ครับผมจะมาแนะนำให้กับทุกท่านรับทราบกันคือปี 2538 ครับ 2538 เนี่ยนะครับมีจำนวนการผลิตนั้นจำนวนมากเลยนะครับต้องบอกว่าเยอะจริงๆแต่จะมีบางเหรียญนั้นสามารถขายได้ครับทุกคน เหรียญปี 2538 ที่ขายได้คือต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นครับ นี่ครับคือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยได้หันขึ้นไปทางเดียวกันอย่างนี้คือครับถึงจะขายในตลาดนักสะสมได้แต่ถ้าเป็นปีพศธรรมดาหัวกลับนั้นมีราคาไหมยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านเจอแบบนี้ขายได้นะครับ นี่ครับคือด้านหน้ากับด้านหลังนี้นะครับวัดเนี่ยนะฮะกับพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยได้หันขึ้นไปทางเดียวกันถึงสามารถขายได้ครับโอเคไหมครับนี่ฮะ2เหรียญนะครับที่นำเรียนเสนอแล้วก็มาต่อที่เหรียญนะครับที่มีมูลค่าสูงถึง 500,000 บาทครับทุกคน เหรียญที่มีมูลค่า 500,000 บาทนั้นแน่นอนครับรับรองว่าไม่ใช่เหรียญนะครับที่หาง่ายๆถ้าความยากนั้นผมให้ระดับ R5 ขึ้นไปเลยในเรื่องของความยากของเหรียญครับจึงมีมูลค่านั่นเอง ทุกคนอาจจะเคยเจอเหรียญแบบนี้มามากมายครับแต่ทุกคนนั้นไม่เคยดูจุดข้อสำคัญของเหรียญครับเรื่องของเหรียญนี้ครับที่เป็นนะครับหลังที่เป็นหัวเรือหงส์แบบนี้ หัวเรือหงส์นะฮะที่หาง่ายๆเลยในท้องตลาดนี้นะครับทุกคนครับคือให้ท่านสังเกตที่พศ ถ้าเป็น 2530 2531 นั้นถือว่ายังไม่ยาก ที่หายากหน่อยคือปี 31 นะครับซึ่งยากกว่าปี 30 แต่มีอีกปีหนึ่งนะครับที่นะครับมีข้อมูลการผลิตออกมานะครับคือปี 2529 ครับถ้าใครพบเจอ 2529 นั้นเหรียญนะฮะตอนนี้มีมูลค่าสูงถึง 500,000 บาทไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปี 29 เท่านั้นนะครับที่มีราคาแพง 3031 นั้นราคาไม่แพงแต่อย่างใดนะครับยังพบเจอในตลาดด้วยซ้ำไปนะครับมาต่ออีกเหรียญครับ อีกเหรียญนะครับที่มีมูลค่าสูงถึงนะครับ 500,000 บาทครับทุกคนครับในเรื่องของเหรียญ 500,000 บาทนะครับระดับความยากนั้นผมก็ให้ระดับ R5 ขึ้นไปเลยนะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้ นะครับที่เป็นรุ่นนี้นะครับมีข้อความว่าสยามินเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับ ในเรื่องของเหรียญที่มีราคานะครับต้องบอกทุกคนว่านะครับไม่ใช่เหรียญที่หาง่าย แน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าผมพลิกเหรียญกลับมาเนี่ย นะครับเพื่อนๆสมาชิกหรือว่า FC หรือว่านักสะสมนี้ต้องบอกว่าโอ้มีจำนวนมากมีมากมายเหลือเกินถูกต้องไหมครับลองดูนะครับว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหม ถ้าหมุนกลับมาอย่างนี้ทุกท่านต้องบอกว่าโอ้ผมมีจำนวนมากเลย นะครับผมมีเยอะคนซื้อจริงหรือเปล่า คุณรับจริงไหมมีราคาจริงไหมผมต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมบอกครับว่าเหรียญรุ่นนี้ครับด้านหลังเป็นครุฑเฉียงแบบนี้มีคำว่าประเทศไทย5บาทอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ด้านล่างบอกพศเนี่ยนะครับ ระดับ R5 ที่หายากและมีมูลค่า 500,000 นั้นเขาดูกันอย่างไร ทุกคนครับถ้าเกิดว่าทุกคนมีเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่านะครับในข้อมูลการผลิตนั้นมีด้วยกันอยู่3พศครับคือปี 2520 อย่างนี้นะครับแล้วก็ปี 2522 แล้วก็ 2524 ครับทุกคนครับเหรียญครุฑเฉียง5บาทนั้นที่มีมูลค่า 500,000 บาทนั้น นะครับไม่ได้มีทุกพศนะครับราคานี้ไม่ใช่ว่า 2022 จะมีราคานี้ครับทุกคนครับท่านต้องหาปี 2524 เท่านั้นครับปี 2524 เท่านั้นนะครับที่มีมูลค่าสูงถึง 500,000 บาทนะครับทุกคนนะครับต้องบอกว่านะครับเป็นเหรียญที่หายากเท่านั้นถึงมีมูลค่าในการรับซื้อจากตลาดนักสะสมนะครับจึงขอฝากนะครับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้ทราบถึงข้อมูลที่ถูกต้องของตลาดนักสะสมกันครับเพื่อนๆครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณทีมงานและก็ Siam Channel นั้นนะครับขอความกรุณานะครับกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับและสำหรับใครที่มีเหรียญที่เราพูดถึงในคลิปนี้อยากส่งภาพมาให้ Siam Channel ประเมินราคาให้ติดต่อได้ที่ QR Code และก็ ID ด้านบนนะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับนี่ฮะคือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนดีครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ